มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวร่วมกับน้องตู่พะวงแม่ใส่เด้อมื้อนี้เด้ออาหารก็โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมี
อาหารแลง ปิ้งปลานิล
ปิ้งปลานิลใหญ่
ลวกผัก
ลวกผัก
แจ่วมักเล่น
แกงมักเล่น
เอาะขี้ปลา
ออกไข่ปลา
เออเอาะไข่ปลาเนาะ
เอ่ อสามสี่เยืองกินกับข้าวไก่น้อยพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
เด้
สบายดี
สบายดี
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้ออาหารแลง
พี่น้อง
มื้อนี้ก็มีหลายเยืองลวกผักอ่าลวกผัก
ลวกผักไข่ปลา
อืม
ลวกผักกับไข่ปลา
ลวกผักกับไข่ปลา
มาเริ่มน้ำ อ่า ไม่เกือบกัน
เอา <laughs> เอาพอกินมานี่
อ่าบ้า
มันจะอาหารในไร่ในนาในสวนหมดพี่น้อง กินปลามานี่เป็นเดือนนะพี่น้อง
อาหารแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่เป็นหยัง
กินปลาพัก
เอาไปไปนี่ไม่น่าบ้าบึ้งมา
อืม
เอาขึ้นมาบ้า
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืมตัวใหญ่เลย
มาก็มามา
อืมมาต้องมามา
อืม อืม
เอาไปปล่อยละ
อืม
เห็นบ่
รู้จัก
อ๋อ
เอาไว้ใส่บ่
อ๋อบ่ได้ไว้ให้น้ำบ่
ยังดูดน้ำความดูดน้ำใส่
ได้ยินเสียงตึนตันตึนตันบ่ กำลังดูดบ่ เออมาแล้ว
ไปอนามัย ไปพ่อไปพ่อพาอนามัยก็ขี้เหนียวออกหมด
อืม
กลางไม้กลางตอกมันนั้น
ตัวไหน
เอาไป
อันให้นาของดู ให้นามีกลางไม้
เออ
จูดบ่ละ
อ๋อบุญบ่
เอาไปขึ้นเทิงจูดเดี๋ยวยังไม่ทันหมดดอกมื้ออื่นพอละ
อืม
ไม่จะหมด ทุบออก ทุบออกหมด ฮะ
ไอ้ลวกผักคุยกี่บาท
ลวกผักคุยขี้ปลา
บ่คุยไข่ปลา บ่ไปกิน
เว้าผิดไข่ปลาออกไข่ปลา
ไม่ได้กินกิน
ว่าว่าขี้ปลายำใดก็ว่าเรื่องขี้ปลา
บ่
เจอ
คือหาขี้ปลาบ่ โอ้ย
ไม่ได้
กำลังแห้ง
แล้วมกอีกแล้วมันเนี่ย
บ่
หมกมื่นตัก
ไม่ได้ก็ว่ากินไอ้กิน
เมื่อไรก็ว่าขี้ปลาขี้ปลา
บ่
บัดกินไข่ปลาก็มันยังขี้ปลาอยู่
ยำได้ก็มกจะกี่ปลาพี่น้องเอ้ยเฮ้ยจื้อ
เป็นไงแซ่บบ่ตัว
ได้
อืม
ได้บกุ้งนะ กระโดนฮะ
บ่ได้ บ่ได้ใส่
อ่ะ
บ่ได้ใส่ล้นบ่อยู่
เออโดนไปจ้ะ
บ่ฮู้
บ่เห็นบ่
บ่เห็น เบิ่นออก
อืม เพิ่นเอาปลาแดกไปได้
อืม จักแล้วไปใส่ไว้มือเช้าอย่าง
อืมแม่น
ไ
ไปไว้มื้ออื่นเช้าเนาะ
อืม
มื้อเช้าไปย่าง
อืม
ก็มันแซ่บพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลานิลธรรมชาติตัวบักใหญ่ มีหวังว่าสองโลเนาะ
บ่
มาฮอด โลหนึ่ง
อืม
อืม เอาปักหนึ่งตัวมือ ครับ อืม เอาก็กันเลย อืม
อยากให้มันเข้าอ่อนกันหนึ่งสี่ดน หนึ่งอัน มวยไม้นี้ บ่บ่แล้ว
อืม
มันจะสุกเสมอ ก่อนสีช่วยเขาก็คลีนปากมันเบิ้ลหนึ่ง
ว่า
ประมาณห้านาที
ว่าอะไรผักละ
นกผักละละจับมือด้วยไหม
ลวกละ
ไม่เลย
ก็มือรส
อืม
ปลาพักเอามันสิแก่ปะเอาเม่นจะซ้ำสีต้นเหมือนเดิม
อืม เนื้อมีกะกินไปเรื่อยๆ
ลวกผักบ่ ตูมักผักไปหน่อย ผักกาดกวางตุ้ง แซ่บแล้ว กินผักหลายๆหัดใจยามเช้าพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า กินปลาเป็นหลัก กินผักหลายๆหัดกายยามเช้า
Con ăn bưng con khảo con ba
อืม
ต้องพึ่งหมกปลา
อืม
เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ย
ต้องเองพึ่งปลา
ตอนแลงปิ้งปลาตอนเช้าอ่ะทอดปลา
ต้องพึ่งหมกปลา
หมกปลา หมกปลาทอดปลาปิ้งปลาก้อยปลา
ต้องฟัง
ต้มปลา
อย่างนั้นบ่
เปลี่ยนเมนูเหอะ
แต่ละมื้อเนาะ
แม่
มีปลาแห้งมีปลาเปียก
เออมีแต่สิแกงหน่อไม้แล้วเอาได้แล้วได้สำนันซับเลย
บอก ไม่ไม่ไม่แกงกูเบื่อ
แรงเห็นมันเสาร์อาทิตย์ก่อนออกไปให้ไปนายังค่อย
มาแกงกู
ซับสูตรเออแกงกันอ่าเยี่ยมมาเนี่ยอ่าท่อ
แม่ อิ่มแล้วค่ะมื้ออื่นลวกอีกจ้ะ
มักอีหลีเนาะ
มันยังอ่ะ
มักอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
ผักแวนหนึ่งแบบ
ผักถ้วยหนึ่งเบิดพี่น้อง
อ่ะ
ลวกลองเบิ่งสิได้ป่ะเป็นได้เนาะมันจะมันแก่ปลาก่อนพี่น้องเอ้ยอื่นก็สิลวกอีกดูเสร็จขัวเอาบ่
บ้าง
บ่มักบ่ขัว
มันเกิดน้ำมัน
บ่มักใส่น้ำมันน้องโตปลาพี่น้องผักหมดก่อนปลา
<laughs> ผักมืดก่อนอาหาร
ฮ่า
นี่พี่น้องเอ้ย
กินผักหลายๆ
เอาปฏิบัติคำขวัญกินปลาเป็นหลักกินผักหลายๆหัดกายยามเช้า
น้องตู่พะวงไม่ใส่ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
อ่ะขอฝากเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้แก่น้องตู่พะวงไม่ใส่เด้อเอาพบกันในคลิปต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
บ๊าย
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 บาย
บาย
บาย